สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ HobbitBike นะครับ ตอนนี้เรามาดูกันว่าที่ร้านของเราเนี่ยมีรถอะไรบ้าง ตอนนี้รถของเราแทบ เยอะมากแทบจะล้นร้านของเราแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูก่อนว่ามีรุ่นอะไรบ้างอ่ะคันแรกเลยอยู่มานานมากอยากขายจนใจจะขาดนะครับ คันนี้ วี โฟร์ เอส ปี สองพันสิบเก้า คศ สองพันสิบเก้า รีบมาเอาด่วนๆ ไมล์สองหมื่นนะครับ แล้วก็ตัวรถคันนี้ Very Special เลยออกรถจบศูนย์บาท เป็นการดาวน์ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ออกรถจบศูนย์บาท ไม่ว่าลูกค้าจะมีเครดิตมาขนาดไหน เราออกรถจบศูนย์บาทนะครับ คันนี้ออกรถจบศูนย์บาท ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบห้า บาท ในกรณีที่ลูกค้าอยากได้เงินกู้เงินไปทางอื่นด้วย ออกรถจบศูนย์บาท รับเงินสดไปเลย หนึ่งแสน บาทนะครับ คุณจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท ก็เพิ่มอีก สองพัน กว่าบาท คุณจะได้เงินสด หนึ่งแสน บาทสำหรับใครที่อยากได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท พาคนมาจบนะครับ รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาท ยินดีต้อนรับเซลล์ต้อนรับนายหน้าทุกกรณีนะครับ ต่อไปเป็น Ducati เอ็ม เจ็ดเก้าหก เอส ทู อาร์ คันนี้นะครับ แก้ปัญหาร้อนดับเบาดับปาวานอะไรงี้เรียบร้อยแล้วสายพานอะไรเรียบร้อยแล้วคุณมาถึงเอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเปลี่ยนยางคู่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ คันนี้ออกรถจบศูนย์บาทผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยสิบสาม บาท ยี่สิบสี่ งวดนะครับ เพราะว่ากรุงศรีเนี่ยจะมีเงื่อนไขก็คือรถปี สองพันสิบสี่ จะให้ผ่อนแค่ สอง ปีนะครับ บอกเลยว่าเสียงลั่นมากแล้วก็ได้สตาร์ทเดนโซ่เนี่ยโอ้โหสตาร์ทง่ายสุดๆแค่เดียวติดนะครับบอกเลย โอเค ต่อไปนะครับเป็น อาร์ หก สีน้ำเงินคศสองพันสิบเก้า นะครับ ออกรถจบศูนย์บาท ถ้าเครดิตดีผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทบวกลบนิดหน่อยนะครับ อ่ะคันนี้ท่อลั่นๆต้องบอกว่าเป็นท่อ เอ็น วัน แล้วก็ไมล์แค่ แปดพัน เก้าพัน โลเองนะครับ ขอเครดิตดีๆ คันนี้ออกรถจบศูนย์บาทได้มา อ่ะหวานเจี๊ยบ บอกเลยว่าสี่สูบเครื่อง อาร์ วัน ตัวเก่านะครับ อ่า มันจะไม่ใช่เสียงแบบผุดๆๆๆนะครับอันนั้นเป็นเครื่อง crankshaft ของ อาร์ วัน อันนี้เป็น อาร์ หก เสียงก็จะเหมือน อาร์ วัน ตัวเก่ากันนะครับ ต่อไปเป็นเอ่อ Ducati Scrambler Full Torque คศสองพันสิบเก้า เป็น generation ที่สองนะครับทำการ service มาให้แล้ว แทบทุกจุดที่สำคัญสำคัญเลยนะ สายพานเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องกรองเปลี่ยนแล้วน้ำมันเบรกหน้าหลังน้ำมันคลัตช์เปลี่ยนให้แล้วตัวนี้เป็น Gen สอง จะมีเอ่อปั๊มคลัตช์มาให้เรียบร้อย แล้วก็หน้าจอแสดงผลหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเกียร์เป็นเวลาเอ่อระดับน้ำมันที่มีณตอนนี้นะครับ เปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังได้นะครับ เป็นไฟหรี่สามารถที่จะเปิดปิดได้ตอนนี้ เสียงลั่นมากๆ เพราะว่าท่อเป็น Workers ยู เอส เอ ท่อตัวนี้หายากมากมา บอกเลยว่าลั่นมากๆนะครับสำหรับ Ducati Scrambler Full Torque Gen สองคันนี้อ่ะโอเค คันนี้ออกรถจบศูนย์บาทเป็นการดาวน์ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท หกสิบ งวดนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือคนคุณต้องมีเครดิตผ่อนรถเล็กผ่อนฟีโน่ผ่อนบัตรเครดิตอะไรมา และผ่อนตรงเวลาดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกรถจบศูนย์บาทได้นะครับ ต่อไปเป็น Ducati Paul Smart นะครับผมคันนี้อยู่นานแล้วคันนี้เป็นรถ very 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 rare เมืองไทยมีแค่ทั้งหมดประมาณ ห้าสิบแปด คันเท่านั้น คันนี้เป็นคันที่ ยี่สิบแปด นะครับ หายากมากคันนี้เปิดราคาที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สามารถเข้ามาคุยต่อรองราคาที่หน้ารถได้นะครับสำหรับคันนี้ขอต่อราคาหน้ารถเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหายากมากๆในเมืองไทย ถ้า collector ไม่นำออกมาขายคุณไม่มีสิทธิ์ครอบครองเลยนะครับ เพราะว่าหายากมากๆ ลั่นจริงนะครับสำหรับ Ducati Scrambler S Scrambler Mike Hailwood นะครับสำหรับรีวิวแต่ละคันผมทำแยกไปให้คุณแล้วนะครับ ถ้าอยากดูคันไหนแล้วหาไม่เจอ สามารถ inbox มาหาผมเพื่อขอรีวิวผ่าน YouTube หรือถ้าหาไม่เจอสามารถเข้า YouTube และ search Hobbit Bike นะครับ เข้าไปที่เอ่อช่องของผมนะครับ จะมีคลิปเรียงลงมาเพียบเลย หาคันไหนไม่เจอเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอนะครับ ต่อไปเป็นรถที่ค่อนข้างหายากอีกคันหนึ่งแต่ไม่ได้เป็น limited เราทำการ research แล้วนะครับ ในกลุ่ม Scrambler รุ่นนี้ Scrambler Cafe Racer Ice Matte Silver โหชื่อแม่งโคตรยาวเลย มีแค่ สิบสี่ คันในประเทศไทยนะครับ แฮนด์หมอบแบบนี้ ตัวเบาะสีฟ้าโครงฟ้าแต่กำเนิดไม่มีการทำสีสักชิ้นนะครับ เป็นรถที่สวยมากๆ Scrambler สีฟ้าคันนี้ ออกรถจบ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ ผ่อน หกสิบ งวดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังก่อน ตัวนี้จะเป็น generation ที่ สอง ตอนนี้ Scrambler ในร้านของเราจะมี generation หนึ่งแค่คันเดียวนั่นก็คือ Mike Hailwood ที่ very rare หายากนะครับ อันนี้เป็น generation ที่ สอง นะครับ หน้าจอจะมีการบอกน้ำมันบอกเกียร์ บอกเอ่อเวลาหมดแล้วไฟตัดหมอกเปิดได้นะครับ นี่ครับ เปิดปิดเปิดปิดได้นะครับ อ่า เสียงเขาจะเงียบนะครับ เพราะว่าเป็นเอ่อเป็นท่อเดิม แต่เขาจะสกรีนคำว่า Termignoni นะครับ เป็นประมาณนี้สำหรับร้านเราซื้อรับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์ท่านใดที่อยากได้บิ๊กไบค์นะครับ สามารถเข้ามาดูได้เราจะเน้น Ducati นะครับ รับประกันทุกคันรับประกัน หนึ่งพัน โล หรือ หนึ่ง เดือน หรือส่วนใดส่วนหนึ่งถึงก่อน โทรหรือ add ไลน์ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ add ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ เดี๋ยววันนี้ Hobbit Bike ลาไปก่อนเท่านี้ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ